สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ตำตีนไก่ยั่วๆเลยจ้านี่ <laughs> มื้อนั้นไม่บ่ดังนะจ๊ะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าเหมือนแสงมันจะเป็นแวบๆนะจ๊ะมา มากินกันเลยจ้า เห็นบ่เนาะพี่น้องจินว่า มันไก่เนาะ มากินกันเลยผักก็มีเบบี้คอร์สนะจ๊ะ ก็บักแตงกวา ไก่ตีนใหญ่ๆเลยพี่น้องนู่นนะ นะ ตีนใหญ่ๆเลย นู่นนะ ตีนใหญ่ๆเนื้อยั่วเลยจ้าน้ำปลาร้านัวๆเลยมากินกันเลยจ้ะ แซ่บๆเลย อืม ใส่บักสตอน้ำ อืม อร่อยมาก ผักกรอบๆ ตีนใหญ่ๆเลยจ้ะ อือ อืม กินยากนิดนึงด้วยจ้ะแต่ว่ามันแซ่บ เปื่อยๆเลยจ้ะนะ ใหญ่ๆเลยตีนใหญ่ๆเลย เปื่อยดีดีจ้ะ มัน แซ่บ น้ำปลาแดกกันนัวๆ เปื่อยคัก รูดเลยพี่น้อง อร่อยมาก มันมัน โอ้ยสุดยอดเลย มาเด้อจ้า อือหือ มุมม่ามเลอะเทอะนิดนึงนะจ๊ะ กินตีนไก่มันก็ต้อง <laughs> อือหือ แซ่บจ้ะแซ่บ ผักเขาก็กรอบกรอบ อืม น่ะตีนบักใหญ่อะ อืม เปื่อยแล้วก็มันพร้อมพี่น้อง อือหือ มาเด้อจ้า มากินของแซ่บนำกัน <laughs> อือหือ สุดยอด สิบนิ้วเลย ซดน้ำปลาแดกก่อน อืม อืม ตีนอวบๆเลยโอ้โหสุดยอดเลย มันแซ่บ อืม นี่ไง แซ่บอีหลี อือหือ เปื่อยมาก ถ้ามันเปื่อยมันก็จะแบบกินง่ายแซ่บพี่น้อง ละลายในปากเลย <laughs> ละลายในปากเลย ของแซ่บมันก็ต้อง กินยากนะจ๊ะเนาะ นี่เลยผักกรอบๆ สตอ อืม นี่เลยยั่วๆเลย โอ้โหตีนเท่าหน้าจริง อืม แซ่บอีหลี กินตีนนี่ <laughs> ยัง อัน ยังเลอะเทอะเลย อืมสุดยอดเลย อื้อหือแซ่บมากเลยพี่น้อง สุดยอดตีนไก่เปื่อยๆปลาแหลกนัวๆแซ่บๆผักกรอบๆเลยจ้าจังได้จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า